นี่มาแรงครับนี่ นี่มาแรงครับ นี่ครับนี่ครับอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ อะไรวะ เฮ้ยไปแรงเลย อะไรวะ ไปนู่นแล้วครับพี่น้อง ไปนู่นแล้ว ครับนู่นครับไปนู่นแล้วครับ ไม่รู้จะไปตกตรงไหนครับ
สวัสดีครับ ผมสุภเลิก คฤหนนท์รักษาการผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ จากที่มีการรายงานพบเห็นลูกไฟสีเขียวสว่างบนท้องฟ้าในคืนวันที่ 3 สิงหาคมในช่วงเวลาประมาณ 23:52 น.จนถึงเวลา 23:55 น.นั้น จากการตรวจสอบพบว่าไม่มีรายงานความเสียหายแต่อย่างใดนะครับ จากการที่ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้มีการตรวจสอบทั้งภาพถ่ายและก็วิดีโอที่มีการโพสต์ลงโซเชียลต่างๆเราคาดว่าน่าจะเป็นดาวตกชนิดระเบิด ซึ่งเกิดจากฝนดาวตกเพอร์ซิอิดซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันที่ 17 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 24 สิงหาซึ่งเป็น เหตุการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยในปีนี้อัตราการตกสูงสุดจะเกิดขึ้นในคืนวันที่ 12 สิงหาจนถึงรุ่งเช้าของวันที่ 13 สิงหาคม จากภาพถ่ายแล้วก็มีผู้รายงานพบว่ามีผู้พบเห็นตั้งแต่บริเวณของทางภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่ว่าจะเป็นทางกรุงเทพมหานครอ่างทองนครนายกฉะเชิงเทรานะครับชลบุรีนครราชสีมานะครับรวมทั้งบุรีรัมย์กาฬสินธุ์และก็สุรินทร์นะครับซึ่ง พบว่ามีผู้พบเห็นในวงกว้างโดยปกติแล้วฝนดาวตกหรือว่าดาวตกต่างๆนั้นก็จะเกิดจากการเสียดสีในชั้นบรรยากาศที่ระดับความสูงประมาณ 80-120 กิโลเมตรซึ่งเป็นเหตุผลทำให้ประชาชนในหลายพื้นที่สามารถสังเกตเห็นได้พร้อมๆกันด้วยสีของฝนดาวตกที่เราพบเห็นโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของลูกไฟสีเขียวฟ้า ซึ่งก็จะเป็นลักษณะขององค์ประกอบทางเคมีของดาวตก ซึ่ง ลักษณะของสีเขียวฟ้าโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นองค์ประกอบประเภทแมกนีเซียมนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วฝนดาวตกก็จะเกิดจากการเสียดสีกับชั้นบรรยากาศแล้วก็เผาไหม้หมดไปในชั้นบรรยากาศก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อประชาชนแต่อย่างใด โดยในแต่ละวันนั้นพบว่าจะมีวัตถุที่มาจากนอกโลกตกเข้ามาในชั้นบรรยากาศประมาณ 40 กว่าตันต่อคืนเลยทีเดียว ดังนั้นการพบเห็นดาวตกหรือฝนดาวตกจึงเป็นเรื่องที่เราจะสังเกตเห็นได้เป็นเรื่องปกติเราสามารถอธิบายด้วยหลักการทางดาราศาสตร์ครับ